หลังจากที่หมอลำจากเสียงวิหคนกพงศกร ได้รำถวายเสียงเบิดสู่ผู้สู่คน หลวงพ่อลาวก็มี เพิ่นก็มีสิ่งที่ระลึกมาฝาก ก็เลยเฮ็ดให้มีภาพภาพนี้เกิดขึ้น สำบายดีครับพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร FC ของอีหล่าน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค FC ของพี่เต้าดล พี่ชายที่แสนดี คุณย่าบอกเสมอว่าพี่เต้าดลคือพี่ชายที่น่าฮัก การปฏิบัติกับน้อง พี่เต้าดลทำได้สม่ำเสมอ จนได้ขึ้นคำติดปากของไทเฮา คำที่อีหล่ากับพ่อจ๋าก็คือพ่อจ๋าลูกจ๋า แต่กับพี่เต้าดลก็คือพี่จ๋าน้องจ๋า มีความภาษา มีคำคำนี้ขึ้นมาเฮ็ดในหัวใจ เฮ็ดให้ความอบอุ่น เห็นพี่เต้าดลเมื่อไหร่ เห็นพี่จ๋าเมื่อไหร่ มาอยู่ใกล้น้องยามใด ก็สิมีความอบอุ่นในหัวใจ บ่ว่าสิไปส่งน้อง ขี่รถไปส่ง ทุกอย่าง ทุกอย่างที่มองเห็น ที่เวลาพี่น้องสองคนนี้เขาอยู่นำกัน FC ก็สิเกิดความอบอุ่นทุกคำทุกครั้ง จะมีคอมเมนต์ดีๆ ทุกครั้งที่พี่เต้าดลอยู่กับอีหล่า ใต้คอมเมนต์สิออกมาแบบอบอุ่นแฮง ทุกคนมองเห็นความหัวใจอ่อนโยน แล้วก็ความเป็นน้องสาว มีอิหยังก็สามารถเว้ากับอ้ายได้ ในอนาคตก็หวังว่า ก็คิดว่าถ้าน้องมีความอะไรอยากเล่าสู่อ้ายฟัง สมมุติว่าชีวิตเริ่มสิเป็นสาว ไปปรึกษาไผบ่ได้ ประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นที่ปรึกษาดีๆ ให้น้องได้สำหรับพี่เต้าดล ครั้งนี้ก็คือกันพี่น้องค่ะ หลังจากที่เพิ่นถวายเสียงเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อเพิ่นก็สิมี เขาเจ้าเอิ้นหยัง เอิ้นเหรียญ เอิ้นพระพุทธรูป เอิ้นพระเครื่อง แม่น เพิ่นมีพระเครื่องให้ พี่จ๋าก็จะได้แบบใส่ถุงมา คุณย่าก็สังเกตเลยว่า เอ้า น้องได้แบบพิเศษ คือจะมีกล่องสีน้ำเงิน มีข้างในสีน้ำเงิน น้ำเงินมา ก็คิดว่า อ๋อ น้องได้ไม่เหมือนคนอื่น พอน้องมาถามมาแรกคุณย่าสิได้ตั้งชื่อว่า หมอลำอวดพระ น้องพี่เขาก็จะมีโมเมนต์ในการเว้ากับน้องว่าแบบใด แบบน่าฮักนะ ความอันนี้มา หลายๆ คนก็ได้คือของอีหล่านี่แหละค่ะ แต่สำหรับคุณย่าคิดว่าเป็นบุญของอีหล่าใช่ไหมที่ได้อย่างนี้มา แต่บ่ได้ด้อยค่าของพี่เต้าดลนะคะ พี่เต้าดลก็บอกแล้ว พี่เต้าดลคนอันนี้ได้อันใหญ่กว่าอีหล่า คือได้อยู่ในย่าม แต่คุณย่า อันนี้บ่ได้เปรียบเทียบนะคะ แต่พูดถึง ขอพูดถึงด้วยบุญบารมี ใช่ไหม หรือว่าเป็นลูกสาวพ่อจ๋าถึงได้ พระแบบเป็นกล่องมา หรือว่าบุญบารมีด้วยความบังเอิญที่อีหล่าได้มา คุณย่าคิดว่าเพิ่นเน้นไหมว่าต้องเป็น อันนี้พี่เต้าโดนแล้วก็ไอ้นี่อยู่เด้ หรือว่าเป็นบุญบารมีของอีหล่าจั่งได้พระแบบเป็นกล่องมา ด้วยความที่คุณย่าเข้าข้างอีหล่าอยู่แล้ว ความที่คุณย่าคิดว่าน้องเป็นคนมีบุญตามความคิดของคุณย่านะคะ อันนี้ความคิดส่วนตัวของคุณย่านะคะ คุณย่าคิดเสมอว่าน้องอ๊ะอายเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นฮัก ไม่ว่าจะเป็นไปไหนก็ซ่าง อีหล่าสิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเสมอ แล้วก็สิมีดวงมาทางที่สิได้สิ่งดีๆ เสมอ อีหล่าสิได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นวันแรกที่พ่อจ๋าเจอ พ่อจ๋าก็ฮัก เกิดความเอ็นดู อันนี้ก็คือบุญวาสนาของอีหล่าอยู่แล้วที่ได้มาเป็นลูกพ่อจ๋า เข้ามาในนามของลูกพ่อจ๋า เข้ามาแบบ ไปอยู่ไสก็ได้ไปนั่งใกล้ๆ พ่อจ๋า ไปอยู่ไสผู้อื่นบ่ได้เข้ากอดพ่อจ๋า แต่อีหล่าน้อยมีบุญที่พอมาถึงก็เดินเข้าไปกอดหัวหน้าวง ซึ่งในนามของพ่อจ๋า อันนี้มันเป็นความมีบุญไหม คุณย่าถือว่าเป็นความมีโชคชะตาวาสนาที่ได้ไปคลุกคลีกับระดับผู้ใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นวาสนา ได้ไปกอดย่านุ ได้ไปหอมย่านุ ซึ่งน้องได้กอดเพราะว่าน้องมีบุญวาสนาสัมพันธ์กัน คุณย่าคิดว่าจั่งซี้ เพราะว่าถ้าไม่มีบุญ ถ้าบุญไม่ถึง ก็สิบ่ได้ไปกอดระดับผู้บริหาร บ่ได้ไปนอนเฟีย บ่ได้ไปนั่งตัก อันนี้บ่ได้ว่าผู้อื่นนะคะ คุณย่าหมายถึงอีหล่าน้อยเพิ่นมีบุญเอาเอง เพิ่นมีสิ่งที่มองบ่เห็นคอยดลบันดาลไหม สังเกตเวลาไป ยกตัวอย่างเช่น คุณย่ารู้สึกว่าน้องก็ภูมิใจนะที่น้องได้องค์พระองค์นี้มา น้องภูมิใจมากเลย ก็ขิงอ้ายน้อยๆ ตามประสาเด็กน้อย ก็ขิงกันตามประสานี่แหละ ของคนอื่นก็ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ดี แต่ของอีหล่าน้องรู้สึกจะภูมิใจ คนเห็นก็ภูมิใจ โตคุณย่าเองก็ภูมิใจว่าเด็กอะไรช่างมีบุญ มีวาสนา จับอีหยังขึ้นมาก็เป็นบุญเป็นกุศลไปเบิดจั่งซี้นะ น้องไปไสก็มีบุญวาสนา ไปเข้ามาแป๊บเดียว แม่เข้ามาในวงการมื้อเดียว ออกมาจากสู่โซเชียลมื้อเดียว มีแม่ฮัก มีคนหลายๆ การที่มีบุญสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือกัน อีหล่าน้อยไปไสมาไส บ่ว่าสิไปทางสถานีลูกทุ่งไทย เพลงลูกทุ่งไทย เขาเจ้าก็เอ็นดู เอ็นดู โดยเฉพาะตอนนี้ต่างชาติก็เข้ามาเอ็นดูแล้ว เว้าดูๆ ก่อนเพื่อจะโปรโมทว่าอีหล่าน้อยมีบุญอีหลี เป็นคนด้วย กิริยามารยาทนำแหละ เฮ็ดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแล้วก็เอ็นดู ไปทำอะไรก็ซ่าง อีหล่าน้อยสิเป็นเด็กมีบุญมีวาสนา คุณย่าเว้าสม่ำเสมอแล้วว่าน้องได้เพลงแต่ละเพลงมานี่ก็บ่แม่นธรรมดา มันมีความบังเอิญไหมที่หลายๆ คนบอกว่าน้องแต่งชุดนาคี น้องก็เหมือนธิดานาคี จนแต่ก่อนจนได้เอิ้นธิดานาคี จนได้เอิ้นฉายาว่าธิดานาคี ตอนที่ร้องเพลงใจโศกบนเกาะนาคี ไปเบิ่งดูค่ะว่าเพิ่นขิงกับอ้ายเพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นอวดพระจั่งใด คลิปนี้คุณย่าขอตั้งชื่อคลิปว่า หมอลำอวดพระ <laughs> คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ ไปดูภาพดีๆ เลยค่ะ
ไม่มาจากไหน
เพิ่นให้ อ้ายคือบ่ได้กล่อง
อ้ายได้เลิศกว่า อ้ายได้ในย่าม
ย่าม
ในถุงย่าม ถุงย่ามภาษาไทยเอิ้นหยัง ถุงย่าม ไหนดูซิ
ของพี่นอนล่ะ น่ารัก มีสีหยังล่ะ คือได้สองอัน
เห็นเห็น
ฮะ ได้ 10 บาท
ยังแต่ออกมาติดเนาะ เออ นี่แหละ
พี่